ส่งหน้ากากผ้าไม่ได้ ส่งหน้ากากอนามัยไม่ได้ ส่งแอลกอฮอล์เจลก็ไม่ได้ อ้าว แล้วเราจะเอาที่ไหนใช้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เมื่อคืนเรื่องนี้เป็นดราม่าที่แบบว่าโอ้โห แต่ละคนหน้าเฟซนะคะ หน้าฟีดเต็มไปด้วยเรื่องนี้ พี่ซ่าเองนะคะ ก็สงสัยเหมือนกันทำไมถึงส่งไม่ได้นะ ก็วันนี้นะคะ ก็ทางบริษัทขนส่งแล้วก็ไปรษณีย์ไทยได้ออกมาแจ้งแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วย J&T Express นะคะ ซึ่งจะเป็นประเด็นดราม่าที่เขาถ่ายรูปแบบว่าประกาศหน้าร้านเลยที่เขาห้ามส่งหน้ากากห้ามส่งเจลแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะล่าสุดเลยก็คือทาง เจ้าของของ J&T Express นะคะ ก็ออกมาแถลงว่าสรุปนะคะ เอาพี่ต้าจะสรุปสั้นๆเลยก็คือ 1 นะคะ หน้ากากนะคะสามารถส่งได้ทุกชนิดทั้งหน้ากากอนามัย N95 หน้ากากผ้าส่งได้หมดนะคะ ข้อแรก ข้อ 2 ก็คือเจลล้างมือนะคะ เจลล้างมือทุกชนิดไม่ว่าจะมีแอลกอฮอล์ content เท่าไหร่นะคะ ส่งได้ ข้อ 3 นะคะ ของเหลวน้ำยาต่างๆ ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อันนี้เขาไม่รับส่งนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นวัตถุที่มีประกายที่เป็นวัตถุไวไฟ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการขนส่งได้นะคะ สิ่งที่หลายๆ คนงงคือ เจลล้างมือมีแอลกอฮอล์เหมือนกัน แล้วส่งได้ไหม เขาออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าสรุปนะคะส่งได้นะคะ ของเหลวที่มีแอลกอฮอล์ content นะคะ เฉพาะเจลล้างมือเท่านั้นที่ส่งได้นะคะ ก็เคลียร์กันชัดๆตรงนี้เลยสำหรับ J&T Express นะคะ แล้วในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้ ทางบริษัทขนส่งยืนยันว่าจะยังเปิดให้บริการทุกๆวันนะคะ ตลอดทั้งปีค่ะ ต่อมานะคะเป็นของไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทยเนี่ย8ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคือเจ้า ผู้บริหารสูงสุดนะคะของไปรษณีย์ไทยได้ออกมาแถลงข่าวด้วยเพื่อสยบดราม่าต่างๆนะคะ คอนเทนต์หลักๆก็คือแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ 1. ในประเทศนะคะ ในประเทศคือเขาอนุญาตให้มีการส่งหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าและหน้ากากทุกชนิดได้นะคะ ไม่ห้ามส่งได้แน่นอน 2. นะคะ เจลล้างมือ น้ำยาแอลกอฮอล์ทุกชนิดส่งได้นะคะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ส่งได้แน่นอน แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นแอลกอฮอล์ก็สามารถส่งได้ แต่คุณต้องแพ็คให้เรียบร้อยนะคะต้อง make sure ว่ามันจะไม่หกระหว่างทางนะคะ สำหรับต่างประเทศนะคะ ไม่อนุญาตให้ส่งออกหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ว่าจะปริมาณน้อยหรือมาก ก็แล้วแต่นะคะ ห้ามส่งเด็ดขาด หน้ากากที่ส่งไปได้คือหน้ากากผ้าเท่านั้นนะคะ คือหน้ากากที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ อันนี้สามารถส่งไปต่างประเทศได้ โดยมีข้อแม้ว่าต้องเขียนชื่อที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ และเลขอาหรับิกให้ชัดเจน และมีการระบุบนกล่องนะคะว่าเป็น close Face mask หรือว่าเป็น fabric face mask ก็คือระบุว่าเป็นหน้ากากผ้า และคุณต้องยินยอมให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแกะเพื่อตรวจสอบว่าเป็นหน้ากากผ้าจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องที่ศุลกากรนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจเช็คขึ้นมาว่ามันผ่านไม่ standard ไม่ผ่าน standard อันนี้เรื่องภาษีต่างๆ อันนี้คุณต้องรับผิดชอบเองนะคะ ไปรษณีย์ไทยจะไม่เกี่ยวตรงนั้น แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าตอนนี้ก็คือทางไปรษณีย์ไทยอนุญาตให้ส่งออกหน้ากากผ้าได้นะคะ แค่เขียนอะไรให้ชัดเจนนะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ช้อปปิ้งออนไลน์ที่กำลังตามหาหน้ากากอนามัยกำลังตามหาเจลล้างมือนะคะ สบายใจได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสรุปว่าสามารถส่งขายได้ตามปกตินะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ตามเพจนะคะไปรษณีย์ไทยล่าสุดเลยก็คือทางรัฐบาลแล้วก็ไปรษณีย์ไทยมีนโยบายออกมาเพื่อช่วยประชาชนก็คือ ถ้าส่งเจลล้างมือหรือหน้ากากอนามัยนะคะ ภายในประเทศเนี่ยเขาให้ค่าส่งเหมาจ่ายนะคะ 19 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงก็คนที่ไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ที่หน้าเพจเลยใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่หน้าเพจได้ค่ะ ก็พี่ซ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนหายสงสัยนะคะว่าสรุปเราส่งได้หรือไม่ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากติดตามนะคะ เรื่องราวสถานการณ์อัปเดตใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องโควิด-19 เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องพิซซ่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย